การค้นพบครั้งแรกของโลก ซากฟอสซิลอาหารในกระเพาะของซอโรพอดกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจไดโนเสาร์เหล่านี้ไปตลอดกาล ซอโรพอด ไดโนเสาร์คอยาวขนาดยักษ์ที่เราเคยเห็นแต่ในหนังหรือในพิพิธภัณฑ์ ที่เคยถูกมองว่าเป็นสัตว์กินพืชแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และตอนนี้เราก็ได้พบหลักฐานที่ยืนยันแล้วว่า พวกมันไม่เคยเคี้ยวอาหารเลย ย้อนไปในปี สองพันสิบเจ็ด นักวิจัยจากพิพิธภัณฑ์ Australian Age of Dinosaurs Museum of Natural History ได้ขุดพบซากของไดอะแมนตินาซอรัส มาทิลเด ซากนี้มีอายุราว เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเอ็ด ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชียสกลาง ซึ่งมีสภาพสมบูรณ์อย่างน่าทึ่ง และสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึงคือ ก้อนหินปริศนาที่มาพร้อมกัน นักวิจัยพบว่ามันคือโคโลไลท์หรืออาหารในกระเพาะที่กลายเป็นหิน ซึ่งเต็มไปด้วยซากพืชโบราณ รวมถึงใบพืชดอก ผลของเฟิร์นเมล็ด และพืชจำพวกสน ทีมวิจัยพบว่าซอโรพอดไม่เคยเคี้ยวอาหารเลย เพราะมันใช้กระบวนการ fermentation หรือการหมัก และพึ่งจุลินทรีย์ในลำไส้เหมือนกับช้าง แรด หรือม้าในปัจจุบัน อาหารหยาบๆ ถูกต้มภายในท้องจนกลายเป็นพลังงานแบบไม่ต้องเคี้ยวแม้แต่นิดเดียว ดอกเตอร์สตีเฟน โพโรแพท จากมหาวิทยาลัยเคอร์ทิน อธิบายไว้ว่า ความร้อนที่เกิดจากการหมักในร่างกายของซอโรพอดนั้นมหาศาลมาก ซึ่งการมีคอและหางที่ยาวอาจเป็นวิธีในกระบวนการระบายความร้อนเช่นเดียวกับหูของช้าง ซอโรพอดไม่ได้มีผลต่อสิ่งแวดล้อมแค่ตอนโตเต็มวัยเท่านั้น บ่อยครั้งที่เรามองไดโนเสาร์ในมุมที่โตเต็มวัยเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง แม้แต่ลูกไดโนเสาร์ซอโรพอดก็มีผลกระทบต่อพืชในสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ฝูงของลูกไดโนเสาร์สามารถกินพืชต้นเตี้ยๆจนเกลี้ยงในเวลาอันสั้น ในขณะที่เหล่าวัยรุ่นที่หิวโหยก็ไม่เว้นทั้งพืชเตี้ยและสูง ส่วนผู้รอดชีวิตที่โตเต็มวัยก็จะกินยอดไม้สูงๆ หรือกินแบบดูดๆในพื้นเหมือนเครื่องดูดฝุ่น การกินของซอโรพอดมีผลกดดันให้พืชต้องปรับตัว ทั้งการสร้างหนาม เพิ่มสารเคมี ฟื้นตัวเร็ว หรือแม้แต่พัฒนาเมล็ดให้อยู่ในผลไม้ เพื่อให้ซอโรพอดช่วยกระจายพันธุ์ ซอโรพอดจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้กิน แต่เป็นวิศวกรระบบนิเวศตัวจริงของยุคดึกดำบรรพ์อีกด้วย